ออดได้แล้วครับออดได้แล้วครับ แหนมค้อนแล้วครับแหนมค้อนแล้วแหนมค้อนแล้วแหนมค้อนแล้ว ซ้ายขวาซ้ายขวา เบิ่งครับ คือบ่ครับ ออดครับ ไต่ออกไต่ออกบ่ใจ ย่างเข้ามาไหมย่างเข้ามาไหม โดด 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 จุด เฮ้ย บ่โดดครับ ไต่ออกไต่ออก ไต่เข้ามาใหม่ ออดเข้าไป ออดเข้าไป เสียบปีก จุดเรียบร้อยครับ บักถั่วงอกครับสำเร็จแล้วครับ